เทคนิคการเก็บเงิน 1 ล้านบาทแรกภายในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยสามารถทำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะชวนทุกคนมาคุยกันใน Wealth Wisdom Podcast EP นี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินทิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ พอดแคสต์ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้ทั้งบน Spotify SoundCloud Apple Podcast นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นหน้ากันแบบนี้นะครับ ก็สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยครับ ต้องบอกทุกคนครับว่าเป้าหมายการเก็บเงินให้ได้สัก 1 ล้านบาทแรกแล้วกันนะ เป็นเป้าหมายการเงินยอดฮิตมากๆ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีการตั้งเป้าหมายเรื่องการเงินไอ้เป้าเนี้ยจะต้องอยู่ในเป้าหมายการเงินของพวกเราแน่ๆนะครับ ดังนั้นวันนี้จะมาคุยกันครับว่าไอ้การเก็บเงินให้ได้สักล้านหนึ่งในกรอบระยะเวลาสัก 5 ปีเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหม และถ้าจะทำจริงๆอะครับมันจะต้องมีวิธียังไงให้สามารถทำได้บ้างนะครับ คือต้องตอบทุกคนตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆเงิน 1 ล้านในกรอบ 5 ปีเนี่ยมันทำได้นะครับ แต่ขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันคำว่าแต่นะครับ แต่มันจะต้องใช้ความอดทนพยายามอย่างมาก และไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวลองมาแชร์กันดูดีกว่าว่ามันมีวิธีอะไรที่เราสามารถทำได้บ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเราก็ต้องเซตกรอบระยะเวลาก่อน เนื่องจากเรารู้แล้วว่าเราจะเก็บภายใน 5 ปี 5 ปีประกอบไปด้วย 60 เดือนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นกรอบระยะเวลาคือเราจะต้องเก็บให้ได้ภายในระยะเวลา 60 เดือนนี้ ขั้นตอนแรกสุดเลยครับ ก็คือเราต้องมา list ก่อนเลย มาเช็คสถานะสุขภาพการเงินณปัจจุบันก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีหนี้สินอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะอะไรต้องมาเช็ครู้ไหมครับ เพราะถ้าวันนี้ยังมีหนี้สินที่ต้องผ่อนชำระอยู่หลายตัวครับยกตัวอย่างนะ ถ้าหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆครับ บัตรกดเงินสด บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ถ้ายังมีพวกนี้โอกาสยากมากเลยที่จะไปเก็บเงินได้ เพราะแต่ละเดือนก็ต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้พวกนี้ถูกต้องไหมครับ หรือแม้กระทั่งถ้าวันนี้เรามีหนี้ก้อนใหญ่ๆครับ เช่นหนี้บ้านหนี้รถแบบนี้เนี่ย โอกาสเก็บได้มันก็น้อยอยู่ดี ถ้ารายได้เราไม่ได้เยอะมากจริงๆนะ เพราะแต่ละเดือนมันก็ต้องไปจ่ายค่างวดพวกนี้ถูกต้องไหมครับ หลังจาก list แล้วนะครับ จริงๆก่อนเริ่มอ่ะผมแนะนำเลยนะ ก่อนจะเดินทางไกลอ่ะเราต้องเคลียร์ตัวเอง เอาสิ่งที่ไม่ได้ใช้ออก เคลียร์สัมภาระหลังกระเป๋าของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ การเคลียร์หนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆก่อนเป็นลำดับแรกๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมพูดเสมอครับว่าเฮ้ยคุณต้องทำนะ ถ้าคุณมีแผนการเงินอะไร อยากเก็บเงินล้านแรก อยากเก็บเงินเกษียณ whatever คุณพยายามปลดเปลื้องภาระก่อน คุณจะเดินทางไกลอะครับแต่คุณแบกของเต็มกระเป๋าไปหมดเลยอะอย่างเงี้ยมันอาจจะเดินได้ไม่ไกลมากนะครับดังนั้น list รายการหนี้และเคลียร์หนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆก่อนที่จะเริ่มต้นแผนการของเรานะครับเรื่องที่2ครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะถึงล้านแรกเนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องมือทางการเงินก็คือพวก Product การลงทุนต่างๆ มาช่วยดีไหมนอกเหนือจากเก็บอย่างเดียวเนี่ยเราจะได้ ถึงเป้าได้เร็วขึ้นแบบนี้ดีหรือเปล่าใช่ไหมครับ จริงๆผมต้องบอกว่าการใช้เครื่องมือการลงทุนช่วยได้บ้างครับ แต่ในกรอบระยะเวลา 5 ปีเนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่มากนักอ่ะดูตัวอย่างนะครับ สมมุติอ่ะมี 2 คนแล้วกันนะ เคสแรกนะสมมุติผมเก็บเงินอย่างเดียวเลย วันนี้ไม่มีสักบาทนะครับไม่มีสักบาทเลยนะ อยากจะเก็บเงินภายใน 5 ปีเป้าหมายคือล้านหนึ่งเนี่ยผมจะต้องเก็บเงินทั้งสิ้นเดือนละ 16,700 บาท เก็บอย่างเดียว 60 เดือน ปลายทางผมจะมี 1 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 5 ปีนะครับแต่เคส2ครับคือเอาเงินไปลงทุนไม่ได้เก็บแล้วบอกเก็บเงินเนี่ยโอ๊ยช้านะครับไปอย่างนี้ดีกว่าไปลงทุนหุ้นดีกว่าเนาะหาหุ้นดีๆ ผลตอบแทนเซว่า 7%ต่อปีลงทุนใน 5 ปีนี้อ่ะลงทุน 60 เดือนนะครับจากเมื่อกี้เราต้องเก็บเดือนละ 16,700 ใช่ไหมครับถ้าเราเก็บอย่างเดียว แต่ถ้าลงทุนผลตอบแทน 7%นะครับภายใน 5 ปีนี้ ลงทุนเดือนละ 14,500 บาท ปลายทางมีล้านหนึ่งเหมือนกันนะครับสังเกตเห็นไหมว่าตัวเลขแทบไม่ต่างเลย ต่างกันนิดหน่อยแหละนะครับคือเก็บอย่างเดียว 16,700 แต่ถ้าเกิดว่าลงทุนด้วยเนี่ยเหลือ 14,500 มี gap ส่วนต่างประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับดังนั้นผมถึงบอกไปตอนแรกไงว่ามันไม่ค่อย matter เท่าไหร่หรอกว่าจะเก็บอย่างเดียวหรือจะลงทุน เพราะในระยะเวลา 5 ปีมันสั้นนะครับดอกเบี้ยมันยังไม่ทันได้ทบเลยนะครับหรือรวมกระทั่งว่าในช่วง 5 ปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่สำหรับผมมันสั้นนะครับใน 5 ปีนี้เราอาจจะเจอวิกฤตบางวิกฤตซึ่งทำให้ ผลตอบแทนของเราไม่เป็นไปตามเป้า หรือเงินอาจจะหายไปเยอะเลยก็ได้นะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเราจะเจอนะแต่มันอาจเกิดขึ้นได้ไงนะครับในทางกลับกันผมไม่ได้บอกว่าการลงทุนไม่ดีไม่ใช่นะถ้าคุณวางแผนระยะยาวเช่น 20 25 30 ปีแบบเนี้ยแน่นอนว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องจะช่วยทำให้เราถึงเป้าหมายการเงินได้อย่างง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ในกรอบเวลาสั้นๆ 5 ปีผมว่า มันต่างกันไม่มากและมันจะมีความเสี่ยงเรื่องการเลือกสินทรัพย์ด้วยว่าเราเลือกถูกตัวหรือเปล่าเราเข้า timing ถูกต้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับดังนั้นในมิติของการเก็บเงิน1ล้านบาทแรกภายในระยะเวลา5ปีเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเก็บเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงอย่างเดียวก็พอไหมเดี๋ยวนี้เงินฝากประจำที่ดอกเบี้ยสูงหน่อยก็1จุดกว่าๆไปถึงเกือบ2ก็มีนะครับเนาะดังนั้นผมว่าเลือกเป็นประมาณนี้ดีกว่าเพราะมันจะได้ถึงเป้าแน่ๆนะครับ วิธีง่ายๆเลยครับถ้าคุณจะเก็บให้ได้1ล้านภายใน5ปีนะฮะคุณจะต้องเก็บออมแบบโหดมากครับมันจะต้องใส่สุดมากๆเพราะว่าเห็นยอดไหมครับว่าถ้าออมอย่างเดียวเนี่ยก็ตกเดือนละ 16,000 กว่าบาทนะครับซึ่ง 16,000 เนี่ยคนที่จะเก็บออมได้ 16,000 อ่ะผมเซว่าต้องมีรายได้อย่างน้อยๆนะผมว่า 5-6 หมื่นถึงจะเก็บยอดได้ประมาณนี้นะครับบางคนเงินเดือน 5-6 หมื่นอาจจะเหลือเงินเก็บไม่เท่านี้เลยก็ได้แต่อ่ะ anyway เราตีว่าสามารถทำได้แล้วกันคุณจะต้องอาศัยวินัยและการอดทนที่สูงมากนะครับเรื่อง2นะครับคือผมว่าถ้าจะเก็บเงินให้ได้หนักๆหรืออยากจะถึงเป้าเร็วขึ้นเนี่ย การมีรายได้ทางเดียวอาจไม่พอเนาะเราอาจจะต้องมองเรื่องการสร้างรายได้ที่2รายได้ที่3ขึ้นมาเพื่อช่วยสนับสนุน support ให้เราไปถึงเป้าเร็วขึ้นแต่ว่า key ของมันก็คือเราอาจจะหลีกเลี่ยงการสร้างรายได้ที่ต้องใช้เงินลงทุนเนาะอาจจะเป็นรายได้ที่แบบใช้ทักษะความสามารถชุดความรู้ที่เรามีอยู่แล้วไปออกแรงแล้วก็รับเงินรับงานเพิ่มมาแบบนี้อาจจะเป็น วิธีที่เหมาะสมกว่านะครับมันก็จะช่วยให้เราถึงเป้าได้เร็วขึ้นได้นะ แล้วข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายครับก็คือในช่วงสมมุติเราเริ่มสตาร์ทแล้วว่าเป้าหมาย 5 ปีนี้จะต้องเก็บให้ได้ล้านหนึ่ง ใน 5 ปีนี้อาจจะต้องยอมอดทนเสียสละไม่ซื้อไม่จับจ่ายใช้สอยหนี้ที่มันก้อนใหญ่ๆครับหรือหนี้บางตัวที่สามารถพักเว้นไว้ก่อนแบบนี้อาจจะต้องอดใจไว้ก่อนเพราะถ้าเราไปรีบซื้อในช่วงที่เรากำลังเดินทางเงี้ยเวลามีแค่ 5 ปีแล้วเราซื้อระหว่างทางเนี่ย เราก็ต้องเอาเงินไปจ่ายถูกไหมครับพอจ่ายเงินตรงนั้นไปเอาเงินที่ไหนมาเก็บล่ะดังนั้นนะครับถ้าเลี่ยงได้ผมแนะนำว่าเลี่ยงไว้ก็ดีแม้กระทั่งว่าผ่อน 0% 10 เดือนนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนในช่วงที่จะพยายามเก็บเงินให้ได้ตามเป้านะครับ anyway ผมอยากจะบอกว่าทั้ง 3 ข้อที่เล่ามาเนี่ยฟังดูแล้วมันไม่ได้ดูเป็นเทคนิคเลยใช่ไหมครับมันดูเป็นเรื่องพื้นฐานใช่ครับผมถึงบอกตั้งแต่ต้นคลิปไงครับว่าการจะเก็บให้ได้มันมีวิธีแต่มันไม่ใช่เทคนิคไม่ใช่เคล็ดลับอะไรเลยครับมันเป็นทางตรงที่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความพยายามความมุมานะบากบั่นในการเก็บให้ไปถึงเป้ามากๆนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอครบ 5 ปีแล้วสมมุตินะเราตั้งใจมุ่งมั่นแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายครบ 5 ปีมันได้ไม่ถึงล้านมันได้ 600,000 700,000 แบบนี้ ทุกคนว่าเป็นไงฮะดีหรือไม่ดีฮะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถูกไหม5 ปีนี้จากที่เราไม่เคยตั้งใจวางแผนเลยกลับกลายเป็นว่าใน 5 ปีนี้เราเก็บเงินได้ตั้ง 600,000 700,000 ถ้ามันจะไปครบล้านสักปีที่ 6 ปีที่ 7 ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับว่าจริงๆแล้วการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องดีฮะแต่อย่าเอาเป้าหมายมา pressure หรือกดดันตัวเองมากเกินไปเพราะว่าทุกคนก็จะมีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกันจังหวะเวลาบางคนช่วงนี้มือขึ้นบางคนช่วงนี้มือตกบางคนช่วงนี้ตลาดไม่เอื้ออำนวยบางคนช่วงนี้จังหวะจะโคนมา เนี่ยครับทุกคนมี timing ที่แตกต่างกันเนาะดังนั้นผมว่าการที่เรามีเป้าหมายเป็นเรื่องดีแต่อย่าให้เป้าหมายมากดดันมา pressure ชีวิตเรามากเกินไปนะครับขอเพียงแค่เราทำสุดทำเต็มที่ในกรอบที่เราสามารถทำได้และทำต่อเนื่องอย่างมีวินัยสุดท้ายปลายทางครับเป้าหมายจะถึงไม่ถึงไม่เป็นไรขอให้รู้ว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับการเก็บเงินหรือการวางแผนการเงินใดๆก็ตามมาจนถึงวันนี้ ผมมักจะชอบเปรียบเทียบเหมือนการวิ่งมาราธอนครับการวิ่งมาราธอนคือการวิ่งระยะยาวครับคือเราไม่จำเป็นจะต้องวิ่งให้เร็วที่สุดครับขอเพียงแค่เราวิ่งอยู่ในลู่วิ่งไม่หยุดวิ่งไม่เลิกสุดท้ายแม้จะนานหน่อยแม้จะช้าหน่อยแต่มันก็ถึงเป้าได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังวางแผนการเงินแล้วก็อยากจะพาตัวเองไปสู่ชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับไหนใครมีแผนว่าจะเก็บเงินล้านแรกภายใน 5 ปีบ้างช่วยพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าใครอยากจะเริ่มกันบ้างนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่กันมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับก็ฝากนะครับพอดแคสต์ Wealth Wisdom Podcast ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับทุกคนสามารถมารับชมรับฟังกันได้ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับก็จะมาตามสัญญานะครับก็จะมาหาหัวข้อการเงินการลงทุนที่น่าสนใจเอามาเล่าเอามาสรุปให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ